มาไหม อ๋อ นี่ไงดนตรีเขาดาว
รถขายไอติม
<laughs> อ๋อ จุมเรียบซัว
จุ่มเรียมซัว
อ๋อ นี่เสียงนี้เอง จุมเรียบซัวปนม่าน
យកប៉ុន្មានមាន
นี
500
<laughs>
่
នេះ 1 500 រៀល
500 เหรียญ
อ๋อ โอเค
one
ដាក់ការ៉េម
กะแลม
មាន1000រៀល
อ๋อ
1500ណា 1000
นี่ครับ 1,500
Yeah ណា1500រៀល Yeah
ดาวเลี้ยงไอติมน้องไหม มามามา มา ฟรีฟรีฟรีมามามา
Free for you
มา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 
มา
เออ เลี้ยงน้องเลี้ยงน้อง
ប៉ាំងក៏យកតែការ៉េម
ขนมปัง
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 Yeah, okay.
มามามาฟรีฟรี
ขนมปัง
<laughs> เฮ้ย โอ้นี่ครับ เป็นขนมปังแบบนี้
5,000เรียว
ปนมัน
នំប៉័ង500
500 อ๋อห้าห้า
500 500
5បាត
อ๋อ
50បាត
อ๋อ50 บาท50 บาทอ๋อ
Yeah.
นี่ครับก็ทำอย่างนี้
ដាក់
อ๋อ นี่
ដាក់ការ៉េម1000រៀល
กระแรมอ๋อ
กระแลม
10បាត
10 บาท
ดาวเธอสั่งขนมปังหรือไหน
เอาขนมปัง
Yeah.
ให้น้องเอาไหน เอาไหน
เอาไหน
กระแลม อ๋อ นี่เอานี้ เอาเลย เอาเลย เลี้ยงน้องไป มามา
<laughs>
<laughs> มาเลย
กระแลม
<laughs> What your name?
10បាទ
เนม
ទូឈ្មោះឈ្មោះ អីកូន
ตัวชมัว ฮะ
ឈ្មោះអី
เปลือนเซไป
ព្រឿនស្រីពេជ្រ
ปืนเซไป
ปืนเซเปรย์
Yeah ព្រឿន ស្រីពេជ្រ
อ๋อ ปืนเซไป
ปืนเซเปรย์
Yeah
ปืนเซเปรย์
ดาว ดาว
ព្រឿនស្រីពេជ្រ
<laughs> อันนี้เลี้ยงขนมปังน้องนี่ครับเป็นรสแบบบ้านๆเราเลยนะ โอ้ นี่ครับใส่นม โอ้ย
งั้น
<laughs> ออกุล
อาเกิน
Thailand
อ๋อ
Thailand
อ๋อมาจากไทยนมมาจากไทย
Yeah Thailand.
เราเอาด้วย
ขนมปัง
นมปัง อันนี้เรามาแวะกินกะแหล่มนะ <laughs> เขาเรียกขนม ไอติมขนมปังเนาะ ถ้าเป็นแบบนี้กะแหล่ม
ការ៉េម ការ៉េមសៀមរាបអង្គរ សៀមរាប អង្គរ
อ๋อกะแหล่มเสียมเรียบ
សៀមរាបអង្គរ
เสียมเรียบองโก
Yeah.
หมูชิ้นใหญ่มากเลยนะ โอ้นี่เขาจะ
គោ
ลุงเอารสอะไร
ใส่แบบนี้
យកទូលេន
ทุเรียน อ๋อ มีทุเรียนด้วย
เย็บดูเรียน
យកទូលេន
โอ้ ทุเรียน ทุเรียน
គេទូលេន
ทุเรียน
โอ้ นี่ครับ ใส่ชิ้นเบอร์เริ่มเลย
ใส่ลงไปในขนมปังเลย
โอ้โห นี่ครับ อันใหญ่ อันใหญ่เลยนะ
ชะงั้น
ងាញ់
<laughs>
<laughs>
ไอศครีมกัมพูชา
ไอศครีมกัมพูชา
โอ้ นี่ครับ ก็จะทำแบบนี้ จากนั้นก็จะใส่นมเข้าไป โอ้ย ดาว ปนมัน
งั้น
1500
1500
1,500
Yeah.
1,500 1,500เรียว15เดี๋ยวมาซิมมึงอุ้ยหอม
อื้อหือ
ต้องฝากกินเพราะว่ามันร้อนแดดมันสิละลาย
เป็นยังไงอุ้ยไอ้นี่น่าจะเหนียวนุ่ม แต่ว่า
เข้ากันกับขนมปังมาก
เฮ้ย เดี๋ยวเราเลือกก่อน โอเคดูเรียน
Yeah, durian.
ซึ่งงั้น
Jangan.
<laughs> โอ้โหนี่เขาจะใส่
<laughs>
จะเอาทุเรียนเหรอ
ไอศกรีมกัมพูเชีย
ไอศครีมกัมพูชา
ไทยแลนด์ <laughs>
อ๋อนมมาจากไทย
เขาใส่ทุเรียนเหรอ
โอ้โห เออใช่
Yeah.
อยากกิน แต่ว่า <laughs> อิ่มเลยนะอันเนี้ย เออ ออกุลโอเคปนมัน
5,000 រៀល
5,000อุ้ยหมด 5 4 อัน โอเค
5,000 រៀល
โอเคอุ้ย
Yeah.
หมด15 บาท อุ้ยใหญ่มากเลยทุกคนออกุล
Yeah.
ออกุล
ออกุล
អរគុណ
สบาย
សុខសប្បាយ អរគុណครับ
สุขสบายขอบคุณค่ะ
អរគុណ ครับ Yeah.
สุขสบายอร่อย
เป็นงั้น เป็นงั้น
งั้นน่ะ
งั้นน่ะ
อร่อย
Yeah, good.
งั้นน่ะ
Good, good.
อร่อย
เหนียวนุ่ม
15 บาท
ขนมปังเขาเหนียวนุ่มมาก
ទៅបឹងមីលី
สตึงเต้ง
ฮะ
สตึงเต้ง
អូទឹងត្រែង
อืม
ត្រែង
กำปงจาม
Yeah សុខសប្បាយតាមផ្លូវ
ออกุลสบาย
សុខសប្បាយ
พ่อค้าน่ารักมากไอติมอร่อยมากครับทุกคน15 บาท
สุขสบาย
ของกินเต็มเลยเหมือน